ช่อง Tam Jai To Day บทที่หกร้อยสี่สิบห้านี่ถึงจะเป็นนักแสดงตัวจริง เสียดายที่ว่าหลันโร่หลินไม่ได้สนใจคำพูดป้อยอับพวกนี้เลยพูดด้วยสีหน้าเย็นชาว่าฝีปากของผู้จัดการจางไม่เลวเลยนะแต่ว่า ตอนนี้น่าจะเป็นเวลาทำงานคุณภาพนักงานของบริษัทมารุมล้อมที่หน้าเคาน์เตอร์คิดจะทำอะไรกันเหรอ ถ้าคุณไม่สามารถจะรับหน้าที่ตำแหน่งนี้ได้ฉันขอแนะนำคุณไปหางานเกี่ยวกับการค้าขายเป็นเซลล์ขายของจะดีกว่าอย่างนั้นจะทำให้คุณแสดงความสามารถทางด้านการพูดได้อย่างเต็มที่เลย ผู้จัดการจางตกใจรีบพูดอย่างนอบน้อมด้วยสีหน้ายิ้มแย้มว่าท่านประธานหลันพูดเล่นแล้วทุกคนที่มารวมกันอยู่ที่นี่ ความจริงแล้วเพราะว่าเกิดเรื่องขึ้นนิดหน่อย โปรดฟังผมอธิบายก่อน ผู้จัดการจางจึงเล่าเรื่องเหตุการณ์ที่หลินโร่สุยมาจราจรตกลงร่วมงานกับเขาแต่ว่าสำหรับเรื่องที่เขาลวนลามหลินโร่สุยนั้นกลับไม่ได้พูดถึงเลยแม้แต่คำเดียว เรื่องที่พูดนั้นเหมือนกับว่าเขามีคุณธรรมมากขนาดไหนเพื่อผลประโยชน์ของบริษัทแล้วได้ปฏิเสธหลินโร่สุยไปหลังจากนั้นกลับถูกหลินโร่สุยใช้กำลังประทุษร้ายข่มขู่ แต่ว่าเขายังคงกล้าหาญชาญชัยไม่เกรงกลัวใดๆ ยังคงปฏิเสธไม่ยอมสยบต่อการใช้ความรุนแรงเช่นนี้ของหลินโร่สุย เด็กสาวที่สวยสดใสคนหนึ่งอย่างเช่นหลินรินโร่สุยถึงกับถูกเขาพูดจนกลายเป็นจอมมารร้ายหวงชื่อเหรินไปแล้ว หลันโร่หลินตอนนี้เพิ่งจะสังเกตเห็นคนที่ยืนอยู่ด้านข้าง เมื่อสายตาของเธอได้เห็นหลินหยุนแล้วถึงกับอึ้งไปทันที ตอนที่อยู่ซีเป่ยขณะที่หัวหยากรุ๊ปได้จัดงานพิธีการเทคโอเวอร์บริษัทเกนเนอร์และบริษัทหวนตี้นั้นหลันโร่หลินได้มีโอกาสเห็นฉากที่หลินหยุนแสดงปาฏิหาริย์ด้วยตาตัวเอง อีกทั้งความประทับใจที่มีต่อหลินหยุนนั้นฝังอยู่ในความทรงจำของประธานหลันสาวสวยคนนี้อย่างไม่รู้ลืม มิหนำซ้ำยังไม่มีวันจะจางหายไปจากความทรงจำตลอดชั่วชีวิตนี้อีกด้วย แน่นอนหลินหยุนก็จดจำผู้จัดการสาวสวยคนนี้ได้เช่นกัน ตอนแรกหยางหญิงเป็นคนที่แนะนำให้พวกเขาสองคนรู้จักกันเดิมที่จุดประสงค์ของหยางหญิงคือคิดอยากจะให้หลินหยุนช่วยดูแลเพื่อนสาวคนสนิทของเธอคนนี้ คิดไม่ถึงว่าหลันโร่หลินเมื่อได้พบกับหลินหยุนแล้วกลับรับประกันเป็นมั่นเป็นเหมาะอย่างไม่ต้องคิดเลยว่าจะช่วยดูแลหลินหยุนอย่างเต็มที่ แต่สุดท้ายเมื่อฐานะของหลินหยุนถูกเปิดเผยแล้วหลันโร่หลินจึงรู้ว่า แท้จริงแล้วน้องชายที่ตัวเองคิดจะช่วยดูแลนั้นเป็นถึงเจ้านายใหญ่ของตัวเอง แน่นอนที่ว่าตอนนี้หลันโร่หลินก็ได้ขึ้นดำรงตำแหน่งประธานบริษัทหวนตี้คนใหม่แล้วเพราะว่าประธานคนเดิมเฉิงจิงว่างได้พูดดูถูกเหยียดหยามหลินหยุนไว้ถึงแม้รู้ว่าหลินหยุนไม่เอาเรื่องเขาก็ตามเขาก็ไม่มีหน้าที่จะอยู่ต่อไปได้อีก ดังนั้นจึงได้ขายหุ้นที่ถือในมือออกไปแล้วก็ลาจากไป ก็เริ่มปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเป็นการใหญ่คราวนี้ก็ถึงคิวของบริษัทย่อยที่จงโจวแล้ว ดังนั้นอาศัยโอกาสที่ประธานเหยียนไปประชุมที่สำนักงานใหญ่ จึงได้ดักพบกับประธานเหยียนด้วยตัวเองเพื่อเข้ามาตรวจสอบภายในบริษัทย่อยที่จงโจวด้วย สายตาของหลันโร่หลินที่ได้มองเห็นหลินหยุนในชั่วพริบตานั้นมันช่างสับสนเหลือเกิน คาดว่าต่อให้แสงสว่างที่เปล่งประกายออกมาจากดวงดาวนับร้อยล้านดวงทั้งหมดมารวมอยู่ด้วยกันก็ไม่สามารถที่จะบรรยายได้ เธอเตรียมจะเดินเข้าไปทักทายหลินหยุนแต่ว่าเมื่อคิดดูอีกทีก็อดกลั้นเอาไว้ ถ้าเปิดเผยฐานะของหลินหยุนก่อนเวลาอันควรแล้วงั้นโฉมหน้าที่แท้จริงของคนอย่างผู้จัดการจางพวกนี้ เธอก็จะไม่ได้เห็นแล้ว อีกทั้งก็ยังจะทำให้หลินหยุนได้เห็นสภาพที่แท้จริงของบริษัทหวนตี้อีกด้วย หวังว่าในอนาคตหลินหยุนจะสนับสนุนเธอในการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ต่อไป หลินหยุนก็ย่อมไม่ไปทักทายเธอก่อนอย่างแน่นอนในเมื่อหลันโร่หลินมาถึงแล้วงั้นเรื่องทุกอย่างก็น่าจะจัดการได้ง่ายขึ้น อีกทั้งเขาคิดว่าเป็นโอกาสดีที่ทำให้หลันโร่หลินได้เห็นว่าลูกน้องฝ่ายบริหารของเธอนั้นเป็นพวกเศษสวะอย่างไร เพียงแต่ว่าผู้จัดการจางยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยยังคงพูดจาให้ร้ายหลินหยุนอย่างไม่หยุดหย่อน ประธานหลันครับเจ้าหมอนี่น่าโมโหที่สุดไม่รู้ว่าเขาโผล่มาจากไหนถึงกับวิ่งเข้ามาแสดงอำนาจบาตรใหญ่ในบริษัทแล้วยังจะไล่ผมออกอีกด้วย ประธานหลันครับท่านมาพอดีเลย ท่านต้องให้ความเป็นธรรมกับลูกน้องด้วยนะครับคุณดูสิบาดแผลบนใบหน้าผมผมคิดว่ากระดูกเอ็นคงหักไปหลายเส้นแล้วแต่ว่าผมไม่ได้ตกลงตามที่เธอข่มขู่ไว้ต่อให้ผมต้องตายผมก็ไม่มีวันที่จะทำให้บริษัทต้องเสื่อมเสีย และจะไม่ทำให้บริษัทต้องอับอายขายหน้าเป็นอันขาด พูดจบผู้จัดการจางถึงกับร้องไห้โฮขึ้นมา หลินหยุนก็ยังรู้สึกเลื่อมใสถ้าผู้จัดการจางเทียบกับฉันแล้ว กลับยิ่งดูเหมือนจบมาจากสถาบันภาพยนตร์และโทรทัศน์มากกว่าเสียอีก เทคนิคการแสดงสุดยอดไปเลย ประธานเหยียนก็มองไปยังหลินหยุนอย่างเยือกเย็นตะคอกถามว่าเจ้าหนูแกเป็นใครแกไม่ใช่พนักงานบริษัทของพวกเรา แกมาบริษัทพวกเราทำอะไร คำพูดของประธานเหยียนเห็นได้ชัดว่าพยายามเบี่ยงเบนความสนใจของหลันโร่หลินทำให้ความสนใจของหลันโร่หลินเปลี่ยนจากผู้จัดการจางหันมาสนใจปัญหาของผู้บุกรุกจากคนภายนอกอย่างหลินหยุนแทน อีกทั้งประธานเหยียนที่ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุก็ยังช่วยผู้เสริมว่าประธานหลันครับพนักงานของบริษัทผมรู้จักทุกคน เจ้าเด็กนี่ไม่ใช่คนของบริษัทพวกเราอย่างแน่นอน น่าเจ็บใจที่สุดคือพวกเขาถึงกับทำร้ายผู้จัดการจางผู้จัดการจางเป็นถึงผู้บริหารระดับสูงของบริษัทพวกเราพฤติกรรมของสองคนนี้ช่างไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายเสียจริงเลย ประธานหลันครับคุณอยู่ที่นี่พอดีคุณจะต้องให้ความเป็นธรรมกับลูกน้องอย่าทำให้พนักงานของบริษัทต้องเสียขวัญกำลังใจเลย หลินโร่สุยมองดูเหตุการณ์นี้อย่างเงียบๆในใจเกิดความรู้สึกช็อกสุดขีด เลวทรามต่ำช้ามากเลยเลวทรามจริงๆ ที่แท้คนคนหนึ่งสามารถเลวทรามได้ถึงขนาดนี้เชียว สาวน้อยรู้สึกว่าเทคนิคการแสดงที่เธอได้ร่ำเรียนมาจากสถาบันภาพยนตร์และโทรทัศน์เมื่อเทียบกับสองคนนี้แล้วห่างกันคนละโยชน์เลยทีเดียว ฝีมือการแสดงของทั้งสองคนนี้จึงจะเรียกว่ายอดเยี่ยมไม่มีที่ติมิหนำซ้ำการแสดงของพวกเขายังทำให้ผู้คนไม่มีทางเกิดความสงสัยขึ้นมาเลยรู้สึกว่านี่เป็นเรื่องจริงทั้งนั้น ในใจของหลันโร่หลินยิ้มเยาะเย้ยแสดงต่อไปโชว์การแสดงของพวกคุณต่อไป อีกประเดี๋ยวถ้ารู้ฐานะของหลินหยุนแล้วดูสิว่าพวกแกจะทำหน้ายังไง ประธานเหยียนและผู้จัดการจางทั้งสองคนพูดอยู่ครึ่งค่อนวันแล้วแต่กลับเห็นหลันโร่หลินมองดูพวกเขาด้วยสีหน้าเยาะเย้ยไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้อะไรเลย ทั้งสองคนจึงรู้สึกใจคอไม่ค่อยดีแล้ว ประธานเหยียนหัวเราะแล้วถามว่าประธานหลัน ท่านเห็นว่ายังไงล่ะ หลันโร่หลินสีหน้าแปลกประหลาดพูดอย่างเย้ยหยันว่าคนแบบนี้ใจกล้าหน้าด้านจริงๆพฤติกรรมเลวทรามต่ำช้าพวกคุณพูดต่อไปสิ ฉันกำลังฟังอยู่ ประธานเหยียนและผู้จัดการจางรู้สึกโล่งอกทันทีน้ำเสียงของประธานหลันเห็นได้ชัดว่ายืนอยู่ข้างพวกเขาแล้ว ผู้จัดการจางสีหน้าเจ้าเล่ห์พูดด้วยรอยยิ้มว่า ประธานหลันครับต้องขอโทษจริงๆท่านเพิ่งมาตรวจสอบบริษัทย่อยที่จงโจก็ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้แล้วหวังว่าคงไม่ส่งผลต่อสภาพจิตใจของคุณนะ แต่ว่าต่อหน้าลูกน้องมากมายเช่นนี้ท่านก็ควรจะทำอะไรสักอย่างบ้างนะไม่น่าจะยอมให้พวกหมูหมากาไก่ที่ไหนก็สามารถเข้ามาทำร้ายคนถึงบริษัทได้นะ ถ้าเป็นอย่างนี้ทีหลังก็ไม่มีใครกล้าที่จะมาทำงานที่บริษัทพวกเราแล้วล่ะ แล้วพูดว่าความเลวทรามของพวกคุณวันนี้ฉันได้เห็นชัดเจนแล้วแต่ว่าคนที่ทำร้ายคนคือฉันไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลย ผู้จัดการจางยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์คืออย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ พวกแกก็เป็นพวกเดียวกันนั่นแหละ วางใจเถอะ ตอนนี้พอดีประธานหลันพวกเรามาแล้ว พวกแกสองคนหนีไม่พ้นแม้แต่คนเดียว ประธานเหยียนมองไปยังหลันโร่หลินถามอย่างประจบว่าประธานหลันครับ ในเมื่อพวกเขากล้าที่จะมาทำร้ายคนในบริษัทพวกเราจะให้คนมาจับพวกเขาไปไหมครับ หลันโร่หลินแซยะยิ้มอย่างแปลกประหลาดก็ควรจะจับกุมเอาไว้มอดแมลงพวกนี้เลี้ยงไว้ก็รังแต่เสียข้าวสุก ประธานเหยียนรู้สึกคำพูดของประธานหลันประหลาดชอบกลแต่ก็ไม่ได้ไปคิดอะไรมากมายจึงตะโกนเรียกยามรักษาความปลอดภัยสองคนนั้นว่ายาม ยังยืนอยู่ทำไมอีกล่ะรีบมาจับสองคนที่ก่อเรื่องนี้ไว้สิ ยามรักษาความปลอดภัยทั้งสองคนก็รีบมุ่งตรงไปยังหลินหยุนและหลินโร่สุยทันที หลินโร่สุยก็ตั้งท่ารับมือต่อสู้หลินหยุนสีหน้าเรียบเฉยดูเหมือนไม่ได้เห็นทั้งสองคนอยู่ในสายตาเลย ทันใดนั้นหลันโร่หลินพูดขึ้นว่ารอเดี๋ยว พวกคุณจับผิดคนแล้วล่ะ ฉันบอกว่าให้จับมอดแมลงสองตัวของบริษัทเอาไว้ สายตาของหลันโร่หลินมองไปยังประธานเหยียนและผู้จัดการจาง ทุกคนต่างตกตะลึงยามรักษาความปลอดภัยทั้งสองคนต่างก็หันมามองหน้ากัน ประธานเหยียนและผู้จัดการจางเป็นผู้รับผิดชอบบริษัทสาขาย่อยนี้ทำไมจะต้องจับพวกเขาด้วยล่ะประธานสาวสวยคนนี้เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า หลันโร่หลินตะคอกด้วยเสียงเย็นชาว่าไม่ได้ยินที่ฉันพูดหรือไง ยามรักษาความปลอดภัยทั้งสองคนคิดชั่งน้ำหนักดูสักครู่แต่ว่าก็เลือกตัดสินใจได้เร็วมาก ประธานบริษัทสำนักงานใหญ่มาถึงที่นี่แล้วย่อมจะต้องเชื่อฟังคำพูดของเธอสิ ยามรักษาความปลอดภัยทั้งสองคนจึงเดินตรงเข้าไปจับกุมประธานเหยียนและผู้จัดการจางเอาไว้ สีหน้าของทั้งสองคนตกตะลึงมึนงงยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ช่อง Tam Jai To Day บทที่หกร้อยสี่สิบหก ความทุกข์ใจของหลินโร่สุย ประธานเหยียนตะโกนร้องขอความเป็นธรรมว่าประธานหลันนี่คุณจะทำอะไรเหรอคุณจับผิดคนแล้วคนที่คุณควรจะไปจับคือพวกเขาต่างหาก ผู้จัดการจางก็ตะโกนพูดตามว่าประธานหลันนี่คุณหมายความว่ายังไงผมเป็นฝ่ายเสียหายนะ หลันโร่หลินไม่ได้สนใจพวกเขาทั้งสองคนแต่กลับเดินไปตรงหน้าหลินหยุนแล้วโค้งตัวคำนับหลินหยุนเล็กน้อยด้วยท่วงท่าคำนับแบบสุภาพสตรีที่สง่างาม หลินคุณหลินคะเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบกับคุณอีกครั้งหลันโร่หลินคิดดูแล้วตัดสินใจจะยังไม่เปิดเผยฐานะของหลินหยุนดีกว่าเผื่อว่าหลินหยุนอาจจะอยากปลอมตัวมาแอบสืบความจริงบางอย่างก็ได้ หลินหยุนรู้สึกชื่นชมในความคิดของหลันโร่หลินเป็นอย่างมาก ท่านประธานหลันอย่าได้เกรงใจไปเลย ผมก็คิดไม่ถึงว่าจะมาพบท่านประธานหลันที่นี่เหมือนกัน คำทักทายของหลินหยุนก็ค่อนข้างเป็นทางการมากเช่นกันเพียงแต่ว่าคำว่าท่านประธานนั้นเมื่อหลันโร่หลินได้ฟังแล้วอดไม่ได้ที่รู้สึกหน้าแดงขึ้นมา หลินหยุนรู้ว่าความคิดของสาวสวยหลันเริ่มแตกกระเจิงแล้ว เมื่อเห็นท่าทีที่หลันโร่ลินมีต่อหลินหยุนแล้วประธานเหยียนและผู้จัดการจางถึงกับอึ้งไปเลย เกิดอะไรขึ้น ท่านประธานหลันทำไมถึงต้องนอบน้อมกับเจ้าเด็กนี้ขนาดนั้นด้วยล่ะ เจ้าเด็กนี้เป็นใครกันแน่เขามีความสัมพันธ์อะไรกับประธานหลัน ในใจของผู้จัดการจางก็ตกใจถ้าหากว่าหลินหยุนรู้จักกับประธานหลันแล้วก็งั้นการกระทำทุกอย่างของพวกเขาทั้งสองคนเมื่อครู่ก็กลายเป็นเรื่องโจ๊กระดับโลกได้เลย ทันใดนั้นผู้จัดการจางก็หวนนึกถึงคำพูดที่หลินหยุนเคยพูดก่อนหน้านั้น หลินหยุนบอกว่าจะไล่เขาออกเขายังหัวเราะเยาะว่าหลินหยุนพูดจาโอ้อวดแล้วยังพูดดูถูกเหยียดหยามหลินหยุนอย่างรุนแรงอีกด้วย ถ้าหากหลินหยุนรู้จักกับท่านประธานหลันจริงแล้วก็งั้นเรื่องที่จะไล่เขาออกก็เป็นเรื่องที่ง่ายดายราวกับพลิกฝ่ามือใช่หรือไม่ อีกอย่างเมื่อเห็นท่าทางของหลันโร่หลินที่นอบน้อมต่อหลินหยุนเช่นนั้นแล้วเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่เพียงแค่รู้จักกันธรรมดาเท่านั้น ฐานะของหลินหยุนในใจของหลันโร่หลินนั้นน่าจะเคารพนับถืออย่างสูงเลยทีเดียว หลันโร่หลินกวาดสายตามองไปยังทั้งสองคนแล้วพูดอย่างเย้ยๆว่าคุณหลินเป็นคนใหญ่คนโตที่แม้แต่ฉันยังได้แต่แหงนมองเลยพวกคุณทั้งสองไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ถึงกับกล้าใส่ร้ายป้ายสีคุณหลิน ถ้าไม่ใช่เพราะว่าฉันรู้จักกับคุณหลินมาก่อน รู้จักนิสัยของคุณหลินดีแล้วก็ คราวนี้เกือบจะถูกพวกคุณหลอกแล้ว พอพูดจบหลันโร่หลินก็มองไปยังหลินโร่สุยที่สีหน้ามึนงงแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่าน้องสาวจะเศษสวะสองคนนี้คงไม่ได้ทำให้น้องตกใจนะ พี่สาวคนนี้ขอโทษน้องด้วยนะพี่รับรองว่าจะช่วยระบายความคับแค้นใจให้กับน้องอย่างสาสมเลย หลินโร่สุยมองไปยังใบหน้ายิ้มแย้มสดใสของหลันโร่หลินด้วยท่าทีตกตะลึงเธอสังเกตเห็นว่าเมื่อหลันโร่หลินยิ้มขึ้นมาแลดูสวยงามมากจริงๆอีกทั้งรอยยิ้มของหลันโร่หลินก็ยังแสนจะอบอุ่นเหลือเกิน ทำให้สาวน้อยที่ขาดความอบอุ่นตั้งแต่เด็กคนนี้ยอมสยบให้เลยทีเดียว พี่ก็คือประธานสาวสวยของบริษัทหวนตี้เหรอคะว้าวช่างไม่น่าเชื่อเลยจริงๆพี่สาวไม่เพียงแต่หน้าตาสวยงามแล้ว อีกทั้งยังอ่อนโยนขนาดนั้นน่าอิจฉาจริงๆเลย คำเยินยอของหลินโร่สุยไม่ได้มีการเสแสร้งแกล้งทำอะไรเลยไม่เหมือนกับคำยกยอปอปั้นที่เจตนาพูดประจบเอาใจพวกนั้นเมื่อได้ฟังแล้วไม่เพียงแต่ไม่ได้ทำให้ผู้คนรู้สึกเสแสร้งเลยแต่กลับยังทำให้หลันโร่หลินรู้สึกเขินอายเล็กน้อย จากนั้น หลินโร่สุยก็มองไปยังผู้จัดการจางพูดด้วยความโกรธว่าใช่แล้วพี่สาวลูกน้องของพี่คนนี้เลวสุดๆเลย เดิมทีฉันอยากจะขอให้บริษัทของพวกคุณช่วยเหลือหน่อยแต่คนนี้กลับฉวยโอกาสลวนลามฉันพูดคำพูดบางอย่างที่น่าเกลียดออกมาคนแบบนี้ไม่สมควรให้อยู่ต่อไปเลย ทำให้ชื่อเสียงของพี่สาวเสียหายหมด หลันโร่หลินมองไปยังผู้จัดการจางด้วยสีหน้าเย็นชาแล้วพูดว่าน้องสาววางใจเถอะพี่จะช่วยระบายความคับแค้นใจให้กับน้องเอง หลินหยุนยืนอยู่ด้านข้างไม่เข้าใจเลยว่าระหว่างผู้หญิงด้วยกันทำไมถึงสนิทสนมกันเองได้เร็วขนาดนั้น นี่แค่ได้พบหน้ากันเป็นครั้งแรกทั้งสองคนก็เรียกพี่เรียกน้องสนิทสนมกันขนาดนั้นแล้ว ทั้งผู้จัดการจางและประธานเหยียนเมื่อได้ยินคำพูดของหลันโร่หลินแล้วทำให้ตกใจกลัวจนครึ่งค่อนวันก็ยังไม่ได้สติกลับคืนมาเลย ประธานหลันบอกว่าเด็กนั่นเป็นคนใหญ่คนโตที่แม้แต่เธอยังต้องแหงนมองเลย นี่เป็นไปได้ยังไง เจ้าเด็กนั่นเป็นใครกันแน่แม้แต่ท่านประธานสำนักงานใหญ่บริษัทหวนตี้ก็ยังได้แต่แหงนหน้ามองเลย ทั้งสองคนย่อมไม่คิดว่าหลันโร่หลินจะจงใจยกฐานะของหลินหยุนให้สูงขึ้นอย่างแน่นอน เพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นอะไรเลย ผู้จัดการจางและประธานเหยียนมองไปยังหลินหยุนด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย หลันโร่หลินมองไปยังผู้จัดการจางทั้งสองคนพูดอย่างเย็นชาว่าพวกคุณสองคนกลับไปก่อนรอให้ผลสรุปจากบริษัทก่อนแน่นอนเรื่องที่คุณทำกับสาวน้อยคนนี้บริษัทจะสงวนสิทธิ์ในการฟ้องร้องไว้ ประธานเหยียนคิดหาทางเอาตัวรอดขึ้นมาได้ จึงรีบเคลียร์ความสัมพันธ์กับผู้จัดการจางให้ชัดเจนทันทีประธานหลันครับเรื่องราวทั้งหมดเป็นฝีมือของผู้จัดการจางเพียงคนเดียวไม่เกี่ยวข้องอะไรกับผมเลยนะ ผมก็ถูกหลอกเหมือนกัน ไม่ได้รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นมาก่อนเลยคิดไม่ถึงว่าผู้จัดการจางถึงกับทำเรื่องชั่วช้าสามานยิ่งกว่าเดียรฉานอย่างนี้ออกมาได้ เสียแรงที่เป็นถึงผู้บริหารระดับสูงของบริษัทช่างหน้าอับอายขายหน้าบริษัทเสียจริง ผู้จัดการจางจ้องหน้าประธานเหยียนดาทอด้วยความโมโหว่าคนแซ่เหยียนแกหมายความว่ายังไง ผลประโยชน์ที่ฉันประเคนให้แกมาตลอด เอาไปเลี้ยงสุนัขหมดแล้วเหรือไง แกถึงกลับมาซ้ำเติมกันในเวลาอย่างนี้ ถ้าฉันถูกไล่ออกแล้ว แกนึกว่าแกยังอยู่ได้ดีอีกเหรอเรื่องที่แกทำพวกนั้น เน่าเฟะกว่าฉันเป็นร้อยเท่าเลย ประธานเหยินสะดุ้งตกใจสีหน้าหวาดผวาตะโกนด้วยความโกรธว่าแกหุบปากเดี๋ยวนี้จะตายอยู่แล้วแกยังคิดจะใส่ร้ายฉันอีก แกนึกว่าท่านประธานหลันจะเชื่อแกเหรอไม่กี่วันมานี้ฉันยังไปฟังการบรรยายของประธานหลินที่สำนักงานใหญ่มาโดยตลอด เรื่องที่แกทำไปทั้งหมดฉันไม่รู้อะไรทั้งนั้น หลันโร่หลินมองดูทั้งสองคนที่เหมือนสุนัขกัดกันต่อหน้าเธอใบหน้าที่สสวยกลับเยือกเย็นราวกับน้ำแข็งพอแล้ว พวกคุณสองคนหนีไม่พ้นแม้แต่คนเดียวรอผลการตรวจสอบจากบริษัทก่อนเถอะ ยามไล่พวกเขาออกไปเลย ประธานเหยียนและผู้จัดการจางตกใจหน้าถอดสี ประธานเหยียนตะโกนพูดว่าประธานหลันครับคุณฟังผมอธิบายก่อนเถอะ ผมผิดไปแล้วผมสำนึกผิดแล้วให้โอกาสผมอีกสักครั้งเถอะครับ ไม่คุณชายท่านนี้ผมไม่ได้เจตนาจะลบหลู่ท่านเลยขอให้ท่านให้โอกาสผมสักครั้งเถอะครับผู้จัดการจางไหวพริบไวกว่า เมื่อเห็นหลันโร่หลินไม่ยอมอ่อนข้อให้ จึงหันไปขอร้องหลินหยุน หลินหยุนไม่มีทางที่จะไปสนใจเขาอย่างแน่นอน คนอย่างคุณนี่ยังไม่คู่ควรที่จะขอร้องคุณหลินรีบไล่ตะเพิดออกไปเลย เชิญครับ ยามรักษาความปลอดภัยทั้งสองคนจึงรีบผลักผู้จัดการจางและประธานเหยียนออกไปข้างนอกประตู หลันโร่หลินมองไปยังหลินหยุนดวงตาที่สวยงามนั้นส่องประกายแวววาวเล็กน้อย คุณหลินคะทำไมคุณถึงมาที่บริษัทย่อยจงโจกระทันหันอย่างนี้ล่ะมีเรื่องอะไรโทรศัพท์หาฉันโดยตรงก็ได้แล้ว หลินหยุนพูดอย่างเรียบๆว่าพอดีฉันผ่านมาแถวนี้ก็เลยแวะเข้ามาดูที่นี่หน่อย ถ้าประธานหลันยังมีงานละก็รีบไปทำเถอะ หลันโร่หลินพูดในใจว่ามีเจ้านายใหญ่อย่างท่านอยู่ทั้งคนยังมีเรื่องอะไรที่สำคัญไปกว่าทำให้ท่านพอใจอีกล่ะ แต่ว่าหลันโร่หลินเป็นคนที่ค่อนข้างเอาจริงเอาจังในการทำงานที่เธอสามารถขึ้นมารับตำแหน่งนี้ได้ไม่ใช่เพราะอาศัยแต่เพียงหน้าตาแต่เป็นเพราะความสามารถ ให้เธอไปเลียแข้งเลียขาหลินหยุนอย่างไม่แยแสอะไร อีกทั้งยังต้องปฏิบัติต่อเด็กหนุ่มที่อายุน้อยกว่าเธอตั้งหลายปีนั้นเธอไม่มีทางที่จะไปประจบเอาใจเช่นนั้นได้จริงๆถ้าเป็นอย่างนั้นคุณก็เดินดูตามสบายเลยค่ะ ฉันจะไปจัดการเรื่องราวของสองคนนั้นให้เรียบร้อยก่อน หลินหยุนพูดว่าได้ หลันโร่หลินก็เดินจากไปทันใดนั้นหลินโร่สุยก็กระซิบถามขึ้นข้างหูของหลินหยุนว่าเฮ้ คุณกับประธานหลันเป็นอะไรกันเหรอ ยังมีอีกนะคุณเป็นใครกันแน่ทำไมฉันถึงรู้สึกว่าประธานหลันเกรงกลัวคุณจังเลย หลินหยุนแอบพูดในใจว่ายายเด็กคนนี้สัญชาตญาณรับรู้ก็แม่นเหมือนกันนะ อย่าเดาส่งเดชฉันมีเพื่อนคนหนึ่งพอดีรู้จักกับประธานหลัน พวกเราจึงได้รู้จักกัน หลินหยุนก็ไม่ได้พูดโกหกเขาและหลันโร่หลินรู้จักกันจากการแนะนำของหยางหญิงจริงๆที่แท้เป็นอย่างนี้นี่เอง ฉันยังคิดว่าคุณกับประธานหลันสนิทกันดีเสียอีกอาจไม่แน่จะอาศัยคุณให้ช่วยพูดหน่อย เฮ้ยดูเหมือนว่าฉันจะเพ้อฝันมากไปแล้วสีหน้าของหลินโร่สุยแสดงความผิดหวังออกมา มองดูท่าทีความผิดหวังของสาวน้อยแล้วหลินหยุนพูดด้วยรอยยิ้มลึกลับว่าคุณมีเรื่องอะไรบอกฉันได้อาจไม่แน่ฉันสามารถช่วยคุณก็ได้นะ หลินโร่สุยเหลือบมองหลินหยุนรู้สึกไม่ค่อยเชื่อคุณนะเหรอความสัมพันธ์ของคุณกับประธานหลันก็เพียงแค่รู้จักกันเท่านั้นเอง ถึงแม้ว่าประธานหลันดูไปแล้วน่าจะเป็นคนที่พูดง่ายแต่ว่าฉันรู้ว่าเธอต้องเป็นคนที่ทำงานตรงไปตรงมาอย่างแน่นอน เธอไม่เอาเรื่องส่วนตัวมาปนกับงานหรอก หลินหยุนยิ้มอย่างเรียบๆมันก็ไม่แน่หรอก คุณบอกมาก่อนว่ามีปัญหาอะไร ฉันจึงจะรู้ว่าจะช่วยเหลือคุณได้หรือเปล่าถ้าคุณไม่พูดออกมางั้นก็ไม่มีความหวังแม้แต่นิดเดียวเลยนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ